สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอมเบดลิดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มมาเล่นเกมอันตะเวนกับอีเกิ้งนะครับผมนะก็ทุน 20,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet 400เลยแล้วกันนะครับผมนะ80รอบยาวๆตัดๆไปครับผม เอาก็อยู่กับ EP ที่ 88 นะครับผมนะในคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย PG เนาะครับเนาะก็อยู่กับ EP ที่ 88 แล้วนะครับผมนะเอาฮอตคิวเกมอันตะเวนกับอีเกิ้งพี่น้องเอ้ย <laughs> คนอีสานเขินยังสั้นอีหลีนะครับพี่น้อง ก็ดวงอาทิตย์ก็เป็นตะเวนนะครับผมนะส่วนอีเกิ้งนะครับก็เป็น ดวงจันทร์นะครับประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าดูหลายเดี๋ยวสิงงนะครับผมนะ <laughs> สำหรับเกมนี้ก็โตคูณโหดมากนะครับผมนะสำหรับเกมตะเวนกับอีเกิ้งนะครับไปกันเลยแหละครับพี่น้องเอ้ยลาโบนัสเงากันไปนะครับผมสวยงาม880คูไว้ก่อนคูก่อนอีก960 <laughs> เน้นๆ อ่ะเงากันไปครับผมลาโบนัสไปเนาะครับเนาะ เอาก็ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตามเพจเอาบางดีบางยังเอฟเก็บกระเป๋า 9,600 เน้นๆเว้ยบางไงแตกนะครับเอา บางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับ 9,600 หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยเอาเสียบนะครับผมนะเหงากันไปครับผม บางไงมาแล้วพี่น้องบางไงมาแล้ว เอาจังไหนคอยก็ขอฝากติดตามเพจ ผมด้วยละกันนะครับผมนะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยแล้วก็ช่องใหม่นะครับ456 Channel นะครับผมนะฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับเกมค่าย PG นะครับผมนะ ถ้าได้ช่อง PG อีกช่องหนึ่งมานะครับก็จะเอาช่อง V1 มาทำเป็นโลมาแทนเหมือนเดิมนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยอดวิวก็โหดร้ายเหลือเกินนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากดันกันหน่อยละกันเนาะครับพี่น้องเนาะเอา เหงากันไปครับผม ปานนี้โบนัสก็ยังบ่สอดโปโลมาเลยนะครับเงียบกิ๊บ เอา ตอนนี้เขาก็พอมีกำไรอยู่เด้พี่น้องเอ้ยก็ยังขี่ไล่ก็ 7,000 หมู่เด้นะครับผมนะบ่แม่นขี่ได้เด้สิบอกให้นะครับ เอ้ย <laughs> มันเป็นจังไหนเนาะโบนัสข่อยมันคือมีซีรีส์ทะเนาะโบนัสข่อยเนาะ scatter บ่มา3ตัวจักเทียนะครับผม เอาแล้วไงเอ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะหัวใจเต้นตุ๊บๆลงเลยไม่เอ่ยเรียบร้อยครับผมเอา scatter เข่าซีโตเอาละมีแตกกระจุยกระจายพี่น้องมีแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนะครับผมบอกรวดเอา เกมตะเวนกับอีเกิ้ง <laughs> มาเบิ่งกันครับผมมันจะสะสมตัวคุณได้โหดไล่ปานใดวะเต็มเกียงกระเปิบเนาะเต็มเคียงเอาเลิกเอาใช้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับเกมนี้ตัวคูณโหดมากนะครับผมนะตัวคูณยังโหด มีคูณซ้ายขวานะครับเอาแล้วไง free game ใน free game ถ้า free game ใน free game นี่ได้เห็นคูณหมื่นคูณแสนคูณล้านนะโอ้ยบ่มานะครับเอาได้ลุ้นตัวอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้มันต้องลงแล้วนะครับ โอ้ยบ่ลงนะครับ เอาคูณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเอาคูณ14ไปแล้วครับผม สาย14ขวาคูณ6เอาคูณ16ไปแล้วครับผมบาทที่นี่ เอาคูณมานะครับผมย้ำไหนมันจะได้ใส่เนาะ โอ้ยแตกเต็มหนาให้จักบาทเลยนะ บังไงบ่มาเลยครับพี่น้องเงียบกิ๊บ 1,400อักเอาเบิดลาจังหวะนี้ บังไงจักบังเลยนะบังไงจักบังเลยนะ คูณ26ในไซงานมันเนี่ยโอ้คูณ30ไปละโอ้ย1,600 1,600โอ้ใส่ในเปียงคูณ30นี่แม่ เน้นๆ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ย6,400สวยงามมีบ่มาแล้วมาแล้วไอ้เก็บกระเป๋ามีบ่ เว้ยเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับแซ่บนะครับผมนะ11,000เน้นๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็จบเรียบร้อยนะครับเนาะกับโบนัสนะครับอ่ะก็จบไปที่18,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะก็ใส่ได้อยู่นะครับพอได้เหลี่ยมกระตอดกระเตียดไปเนาะครับเนาะ ไปกันต่อเลยครับผมให้มันครบ80รอบเนาะตอนนี้ก็กำไรมา20,000กว่าพี่น้องก็พอได้อยู่นะครับ เกมตะเวนกับอีเกิ้งนะครับผม ถ้ามันแตกเต็มหน้านะครับมันก็จะเอาตัวคูณซ้ายขวามารวมกันนะครับกับปักเข้าไปจังสีนะครับผมนะ เอาจากไหนก็ฝากกดติดตามช่องไม่ข่อยในเด้อนะครับผมนะเหลือตูนข่อยเนี่ย <laughs> ข่อยจะได้เอาซ่องวีหนึ่งมาเฮ็ดเป็นเกมโลมาคือเก่านะครับผม ที่ได้เอาคืนช่องโลมาให้เพื่อนนะครับผมนะ สำหรับช่องผมก็จัดกิจกรรมเรื่อยๆนะครับผมนะแต่ก็นานๆจัดทีแต่ก็จัดทีก็จัดหนักนะครับก็มีจัดหนักตลอดนะครับผม บ่มีดอกกระตอกกระแตกนะครับผมนะรางวัลกระตอกกระแตกบ่มีดอกครับผมมีแต่บอกเอฟเอฟนะครับผมรางวัลใหญ่ๆนะครับผม <coughs> สวยงาม960 960เอาโอเคนะครับผมนะก็ครบ80รอบแล้วนะครับผมนะก็ทุน20,000นะครับผมนะก็ได้กำไรมา20,000กว่านะครับผมเอาก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผมนะกับเกมตะเวนกับอีเกิ้งนะครับโอเคครับผมแตกแล้วครับก็ไปเจอกันที่ช่อง V1 เลยละกันนะครับผมนะแตกแล้วก็ไปไปไป